เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เห็ด ไก่มาพ้อเห็ด <laughs> ว่ามันหวายแล้วมึง แต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดคันตะแล่น พู้นน่ะ งามคัก โอ้ย หาอยู่หากินจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ทั้งเขาทั้งป่า ฮะ ฮะ เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง เห็ด ดีนะ เอากะคุมานำเนี่ย มาขี่รถเล่นซื่อๆ ได้เนี่ยจ้ะ ลูกสาวบ่อยู่ ลูกสาวทำน้ำอ่ะ <laughs> ดอกเห็ด ลูกสาวบ่อยู่ ลูกสาวไปเล่นกับหมู่ ก็เลยได้มาขี่รถเล่น มาพ้อป่าเห็ดพอดี พู้นน่ะพี่น้อง สวยไหมป๊าป๊า โอ้ย Jeg har filmet det. นี่ du må komme og filme. เห็นบ่เห็ด ดอกใหญ่บ่พี่น้อง โอ้ย งามคัก ถ่ายรูปเมียก็อย่าเห็นแต่ดากล่ะ แม่นบ่ <laughs> เห็ด มาแซ่น้ำ ให้ถ่ายรูปยามใดเห็นตั้งแต่ดากกับหัวนั่นแหละ เยอะไหมคน มีอีก โอ้ คันตะแล่นอีหยังมันใหญ่แท้ มันป่ามันอุดมสมบูรณ์ พู้นน่ะ ว่ามันเห็ดนางฟ้า อันนี้ser så stor sånn,ฮะ pappa?
Nei. De er store.
เห็นไหม อุ้ย ต้องปาดขามันออก ไปบ้านมันจั่งได้เอาไปล้างโลด ใบไม้เลย